ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าฉุยฉายเซลฟี่ท่ารำที่ประยุกต์ออกมาเลยสะท้อนกริยาท่าทางของคนติดโซเชียลแบบถอนตัวไม่ขึ้นหรือที่เปรียบกันว่าอยู่ในสังคมก้มหน้าเกิดจากความสนใจด้านการละครการแสดงออกทางเพศและสภาพสังคมปัจจุบันของอานันต์นาคคงหัวหน้าวงกอไผ่สร้างสรรค์เป็นการแสดงร่วมสมัยแต่งบทร้องโดยคำใหม่ที่คุ้นกันในโลกโซเชียลเข้ากับรำฉุยฉายอันเป็นสัญลักษณ์ของการชื่นชมตนเองของตัวละครแม้ความหมายแทบไม่ต่างกับการเซลฟี่ในปัจจุบันคืออวดภาพตนลงบนสื่อออนไลน์หากแนวคิดสำคัญคือการสะท้อนภาพสังคมโดยใช้ดนตรีนาฏศิลป์เป็นสื่อ
สามารถเอาอดีตมาสนทนากันกับ สังคมสมัยใหม่นะทำให้เราย้อนไปเห็นว่า ในโลกของ โซเชียลมีเดียในโลกของการ เห่อตัวเองหรืออาจจะเรียกกันได้ว่ามันเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งเนี่ยมันเคยถูกปรากฏมาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าสังคมอาจจะไม่ได้มองเห็นว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่รุนแรงแต่ปัญหาสังคมเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า คนที่ใช้ Facebook ใช้ Instagram เนี่ยนะครับในการอวดเรือนร่างตัวเองอย่างจริงจังมากที่สุดในขณะที่คนอื่นๆในโลกเนี่ยเขาใช้ Facebook ไปทำอะไร
เราจะต้องรู้ของเดิมให้ค่อนข้างที่จะเข้าใจมากก่อนเช่นเดียวกับดนตรีไทยที่กอไผ่ทำอย่างน้อยก็มาจากรากเหง้าเดิมนะฮะแต่ว่าเรามีช่องทางที่จะนำเสนอในความน่ารักในสภาพสังคมปัจจุบันหรือเสียดสีล้อเลียนอะไรเงี้ยครับเราทดลองได้ในการที่นำไปแทรกเอาไปประกอบ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้วงกอไผ่เติบโตมายาวนานกว่า 30 ปีคือรวมหลากเครื่องดนตรีและหลายมุมมองความคิดออกมาเป็นดนตรีสร้างสรรค์สื่ออยู่ใน 5 ผลงานต่างแนวแต่แทนตัวตนของสมาชิกเช่นเพลงแนวลูกทุ่งรอยต่อเพลงไทยเดิมตามความสนใจของประสานวงวิโรจน์รักค้างคาวกินกล้วยเรียบเรียงใหม่โดยชัยภักดิ์ภัทรจินดาให้เครื่องไทยและสากลบรรเลงร่วมกันดนตรีรองแงงจากการศึกษาดนตรีชาติพันธุ์ของเลอเกียรติมหาวินิจฉัยมนตรีและการบรรเลงระนาดเพลงอาหนูที่อัษฎาวุธสาคริกทายาทหลวงประดิษฐ์ไพเราะใช้แทนการเปิดพื้นที่เพื่อคนดนตรีรุ่นใหม่บอกเล่าในรายการดนตรีกวีศิลป์
ดนตรีมันเป็นผลผลิตของชีวิตอะว่าชีวิตแต่ละอย่างชีวิตแต่ละแบบเจออะไรมาบ้างคิดอะไรมาบ้างแล้วก็นำเสนออะไรมาบ้างผมคิดว่า กอไผ่ก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะได้ทำให้เห็นว่าแล้วชีวิตของกอไผ่หลายๆคนเนี่ยซึ่งบางคนอาจจะเห็นภาพรวมเห็นผลสุดท้ายว่ากอไผ่ทำอะไรแต่ไม่รู้ว่ากอไผ่มาจากไหนแล้วก็คิดอะไรกันอยู่
วงดนตรีทุกคนของกอไผ่ทันสมัยเข้าใจเทคโนโลยี ทันเทคโนโลยีทัน สังคมทันเทรนด์ และสิ่งเหล่านี้พอมันอยู่ในดนตรีเนี่ยมันก็เลยฟังร่วมสมัยไปในตัวนะครับก็ ไม่มีข้อสงสัยเลยสำหรับกอไผ่ที่ยืนหยัดอยู่ บนเส้นทางดนตรี
ศิลปินวงกอไผ่เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยเป็นศิลปินที่มีความสามารถทั้งความรู้ทั้งบุญและบู๊พูดง่ายๆเลยคือบุญและบู๊เลยมีทั้งความรู้ทางด้านวิชาการแล้วก็การเล่นดนตรีที่ถือว่าเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะสำหรับดนตรีไทยค่ะก็คิดว่าวันนี้เนี่ยการเปิดตัวของดนตรีกวีศิลป์ซีซั่น2กับวงกอไผ่คิดว่า พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ดนตรีกวีศิลป์เสมือนเป็นพื้นที่ของคนรักดนตรีกวีและงานศิลปะมาพบปะแลกเปลี่ยนทัศนะและคุยภาษาดนตรีร่วมกันโดยการคืนจอไทย PBS คราวนี้จะออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 21:10 น.เริ่มครั้งแรก 4 ตุลาคม